สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันศุกร์ที่ เจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศผิวพื้นค่ะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ค่ะ ต่อไปเป็นลมมรสุมค่ะจะเจอกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยค่ะ ภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวลิค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะตัวพอมีบางส่วนค่ะ ต่อไปเป็นภาพเรดาร์ชุมพรค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนนะคะตัวแม่พบกลุ่มฝนค่ะ ภาพเรดาร์สถิงผาค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างนะคะตัวพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงหนักในบริเวณของทะเลอ่าวไทยค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานอุณหภูมิค่ะอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะวัดได้ที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบค่ะและอุณหภูมิต่ำสุดนะคะวันนี้วัดได้ที่ ยี่สิบสามจุดสอง องศาเซลเซียสค่ะที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัด Songkhla ค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานฝนสถานี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะวัดตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าแหลกว่าจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะมีฝนเล็กน้อยบางแห่งค่ะโดยปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ หนึ่งจุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ต่อไปเป็นการพยากรณ์อากาศของวันนี้นะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ค่ะส่วนมากจะเกิดในระหว่างช่วงบ่ายถึงค่ำไปดูรายจังหวัดกันนะคะ เพชรบุรีประจวบชุมพรยะลานราธิวาสค่ะจะมีฝนอยู่ที่ร้อยละยี่สิบของพื้นที่ค่ะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชปัตตานีสงขลาปัตตานีค่ะจะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะและอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะและอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะต่อไปเป็นคลื่นลมนะคะจะเจอกับคลื่นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะที่มีความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงห่างฝั่งไปจะมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรค่ะและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะขอให้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาวะอากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนบนค่ะวันนี้จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะและตั้งแต่วันที่แปดจนถึงวันที่สิบสามค่ะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ค่ะ ต่อไปเป็นบริเวณภาคใต้ฝั่งนอกตอนล่างค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะจะมีฝน หรือฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะและตั้งแต่วันที่แปดนะคะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะและตั้งแต่วันที่เก้าจนถึงวันที่สิบสามค่ะจะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอจบการพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ตอนเช้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน